สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 1 กันยายน 2567 นะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะ ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับ เวียดนามนะ ข้างหลังอาจารย์เนี่ยเป็นประเทศเวียดนามนั่นน่ะ ของเขาก็มีทะเลนะ ติดทะเลของเขาก็นู่นค่อนข้างจะโอเคอยู่เนาะ หลายหมู่เกาะจังเลย เวียดนามนะเนี่ย เวียดนามครับ แต่มันเป็นเวียดนามเหนือหรือเป็นเวียดนามใต้ก็ไม่รู้นะหรือเวียดนามกลางอาจารย์ก็ไม่รู้ ใครทราบก็ คอมเมนต์มาด้วยนะ เวียดนามอันไหนที่มันติดทะเลอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเดินดีใช่ไหมพวกเวียดนามทั้ง4คลิปเลยนะ4คลิปเนี่ย ให้5 6 7ใช่ไหมมา6 3นะเข้า6 3ด้วยนะ6 3กับ3 2นะครับ3 2ก็เข้าชุดวิน6 3ก็เข้าตัวเจาะตัวลูดตัววิ่งนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับครับ ประมาณนี้นะครับเอาวันนี้มีอะไรเรามาชมกันนะครับ มาชมกันเลยนะครับ เข้าไหม โอเคอยู่เนาะ วันที่1 กันยายน 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะ0กับ1เท่านั้นนะครับ0กับ1คู่กับ5 6 7 8 9 0นะครับ ครับ ขอเอา5ออกหน้านะเป็นหลัก10นะ50 60 70 80 90 90ต่อไปก็เป็น00ล่ะ ใครจะเอา00ก็ได้นะ51นะครับ51 61 71 81 91นะครับ ครับตามนี้นะครับ แล้วเรามาเน้นที่ตรงไหนล่ะคะนี่มาเน้นที่สาย1นะ1นะครับ ส่วนทู่ของเขาก็ขอเน้นที่ ท้ายๆนี่ก็แล้วกันนะ กลับหัวนะ แบบนี้นะครับ56 เอ้ย50 60 81ถูกไหม81มาจากไหน50 60 70 80ตัวเนาะ80 90 51 โอเคถูกต้องตามนี้แหละครับ เด่นก็จะอยู่ในสีเหลืองนะเด่นนะครับตามนี้นะครับ วิ่งลูดก็เอา0ไปเป็นหลักนะ ครับตามนี้เลยครับ ครับตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วจดเอาจดเอาครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ครับตามนี้นะครับจดเอานะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็ สดชื่นสดชื่นนะทุกๆคนนะ อาจารย์คิดถึงทุกๆคนเลยประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลยอาจารย์จะได้จำได้ว่าใครเป็นใครนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณครับโชคดีโชคดีครับ ดีครับ